เข้าสู่ระบบ แอล เอ็ม เอส ตามปกติ เลือกเมนูประเมินรายวิชาหรือ Course Evaluation คลิกลิงก์การตอบและรายงานทางด้านขวา ในหน้านี้จะเห็นการ์ดที่เป็นลิงก์ไปยังหน้าย่อยตามสิทธิ์ของบัญชีผู้ใช้ เลือกการ์ดที่เขียนว่าการติดตามฟอร์มการประเมินที่ยังไม่ส่ง คลิกลิงก์ที่มุมขวาล่าง หน้านี้มีไว้ติดตามแบบประเมินที่ยังไม่ได้ส่ง ตรวจสอบสิทธิการเข้าถึงตามรหัสวิชาได้ตามข้อความที่ปรากฏบริเวณเหนือกล่องค้นหา ใส่รหัสวิชาที่ต้องการค้นหา คลิก Search ระบบจะไม่แสดงรายชื่อผู้ยังไม่ประเมินถ้ามีจำนวนตอบไม่มากพอ แต่ถ้ามีจำนวนการตอบมากพอแล้ว เราสามารถคลิกดูรายชื่อผู้ที่ยังไม่ประเมินได้ ถ้าต้องการไฟล์ ซี เอส วี เพื่อนำไปใช้ต่อก็สามารถคลิกดาวน์โหลด